ใครบอกว่าคอนโดนี้ใกล้ห้างเซ็นทรัลรามอินทรา
มันไม่จริงเลย
เพราะอันนี้เรียกว่าติดห้าง กับโครงการลุมพินีรามอินทราหลักสี่โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนนั่งเล่นและ 1 โซนครัว มาในขนาด 28 ตารางเมตร บอกเลยว่าขนาดห้องสามารถอยู่ได้ 1-2 คนสบายๆเลย บอกเลยว่าใครมีเพื่อนหรือมีแฟน ก็อยู่ได้แบบไม่อึดอัด และที่สำคัญห้องนี้มีของแถม ที่รอให้ว่าที่เจ้าของห้องมาแกะอยู่ ซึ่งห้องนี้ตกแต่งมาให้ครบ ไม่ว่าจะทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างแอร์ก็มีให้ไป1ตัว บอกเลยว่าใครกลัวร้อนหายห่วงได้เลย และทุกคนดูบรรยากาศในโซนห้องนอน คือน่านอนมาก งานผนังกับไฟดาวไลท์สวยงามสุดๆ หน้าต่างเขาติดผ้าม่าน2ชั้นกัน UV ให้เรียบร้อย มองออกไปจะเห็นวิวสบายตาแบบนี้เลย และถัดมาก็เป็นตู้เสื้อผ้า ที่สีขาวมินิมอลสุดๆ ไปดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำจะอยู่ติดกับประตูทางเข้าเลย ข้างในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ และที่สำคัญมีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมไปให้ด้วย อยู่ที่นี่เดินทางสบายมาก เพราะ MRT รามอินทรา3อยู่หน้าโครงการเลย และยังอยู่ติดกับเซ็นทรัลรามอินทราและข้างโครงการก็มีของกินเพียบ แต่ถ้าขี้เกียจเดิน ก็ลงลิฟต์มาเจอร้านสะดวกซื้อเลย ไม่พอติดกันยังมีร้านค้าและร้านอาหารอีก ใครอยากได้ห้องสวยที่อยู่สบายแบบนี้ ต้องรีบทักเลย เพราะตอนนี้เขามีโปรฟรีค่าโอน